สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายพี่น้องเนาะค่ะ จากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นสวนน้อยๆของมาดามแจ๋วเด้อพี่น้องเด้อ สวนที่เฮ็ดไว้เมื่อหลายปีก่อนเนาะ ค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็มาทักมาทายพี่น้องอ่าบรรยากาศตะเวนตกดินยามมื้อแลงพี่น้องจ้าเอามาเบิ่งคลิปนำกันยาวๆไปพี่น้องจ้ายาวๆซ้ำที่ยาวได้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนจากน้ำพักน้ำแรงเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากระปลูกพืชผักไว้แต่ว่า สวนต้นกล้วยต้นอ้อย พี่น้องต้นบักพร้าวผลไม้รากไม้ไว้หลายอยู่แต่ว่า ปีนี้น้ำแห้งในจักหน่อย แถมปั๊มน้ำก็มาตายพี่น้องจ้าเขาต้องซ่อมอีกเนาะก็เลย บ่ได้ พืชผักเข้ากับบ่ได้เต็มที่เนาะต้นกล้วยเพิ่นก็เบิดอายุเพิ่นละสามปีเข้าไปแล้วพี่น้องจ้าก็ตัดออกตัดต้นกล้วยออกต้นไม้กำลังสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นที่บ่ทันได้ขึ้นก็คือ ต้นที่บ่ได้ตัดเพิ่นก็ยังให้ผลอยู่แต่ว่าผลผลิตเพิ่นก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำพี่น้องจ้า ก็สิประมาณนี้ล่ะอือแต่ว่าต้นมะพร้าวเฮาก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง สูงใหญ่อยู่เป็นแต่ได้กินหมากกินผลอยู่ แต่ว่าต้นกล้วยก็สิแห้งในจักหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบว่า อ่าน้ำบ่ค่อยหลายพี่น้องจ้ะน้ำลดอืมประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องบรรยากาศยามมื้อแลง อยู่สวนบันจันพี่น้องวารินชำราบเนาะ ผู้ใดผ่านมาทางวารินก็แวะมาทักทายพี่น้องจ้ะ ร้านสาวก็เปิดเป็นร้านขายบะหมี่ อยู่ในบ้านจันเนาะ ก็ มากินบะหมี่เนาะค่ะ ได้ค่ะกินอาหารตามสั่ง ในสวนเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้องจ้ะ โอ้ย บรรยากาศก็แห้งแล้ง แต่ว่าต้นไม้ก็ยังพอ เอ่อ ทำเน่าพี่น้อง <laughs> ทำเน่าก็คือมัน กำลังสิ ต่อยอดต่อใบอยู่แต่ว่ากะนี่แหละด้วยความแห้งแล้งน้ำบ่พอ อ่าฝุ่นบ่ค่อยมีใส่เนาะแต่ว่าต้นต้นบักพร้าวต้นหยังก็นับได้หลายหลายสิบต้นอยู่พี่น้อง ต้นบักม่วงก็ใหญ่ทางนี้ก็ใหญ่อยู่ นี่ค่ะ ก็ปลูกพืชตาม ตามธรรมชาติเนาะปลูกพืช ผลบ้านเฮานี่ล่ะ บักพร้าวบักม่วง ต้นบักกันมะยงชิดนะคะต้น ตะไคร้ใบมะกรูดก็ว่ากันไปก็พงก็ไผ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮ็ดกันไปพี่น้องจ้าอ่ะสักมื้อหนึงมันอาจสิเขียวเขียวคือของเพิ่นถ้ามีเวลาดูแลเนาะแต่ว่าช่วงนี้มาดามแจ๋วก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแล ก็เพียงแต่มา ชื่นชมความงาม ฝากร้านเฮ็ดไปให้ แต่ว่าก็ได้ซ้ำที่เห็นนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าล่ะ เนาะ เอาตามนี้ ไม่พูดเยอะเจ็บคอค่ะ เอาฝากคลิปไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องจ้านี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำๆค่ะจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามแจ๋วในเด้อพี่น้องบ่มีหยังมาฝากดอก ก็เอาบรรยากาศซ้ำนี้ละมาฝากพี่ต่อน้องเนาะค่ะเนาะอาจจะพบพอกันคลิปหน้าเอาเอาบรรยากาศสวนน้ำผักน้ำแรงมาฝากกัน อ่าสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อน พบพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ